คุณรู้ไหมว่า ตอนนี้ประเทศไทยกำลังติดอยู่ในกับดักรายได้ปานกลาง รายได้เฉลี่ยของประเทศคือ สองแสนสามพันสามร้อยหก บาทต่อปี เมื่อเทียบกับระดับภูมิภาค และเมื่อเทียบกับทั่วโลก คำถามคือ ทำไมเราถึงติดอยู่ในกับดักนี้ไม่รวยไปกว่านี้สักที เราผิดพลาดตรงไหน การที่จะตอบคำถามนี้ได้ คงต้องย้อนกลับไปดูถึงจุดยืนของประเทศไทยในอดีต ในอดีตนั้น เราเริ่มกันที่ประเทศไทย หนึ่งจุดศูนย์ เป็นสังคมเกษตรกรรม ต่อมาประเทศไทย สองจุดศูนย์ ขยับเข้าสู่อุตสาหกรรมเบา แรงงานราคาถูก ใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มี ประเทศมีศักยภาพเพิ่มขึ้น ประชาชนเริ่มมีการศึกษามากขึ้น จากนั้นจึงก้าวเข้าสู่ประเทศไทย สามจุดศูนย์ ที่ให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมหนัก รถยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ โดยใช้ต้นทุนและเทคโนโลยีจากต่างประเทศ เพื่อเน้นการส่งออก ประโยชน์จากประเทศไทย สามจุดศูนย์ นั้นมีมากก็จริง แต่ก็ทำให้เราติดอยู่ในกับดักมากมายเช่นกัน ในช่วงแรกของประเทศไทย สามจุดศูนย์ นั้นมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่ปัจจุบันกลับเติบโตเพียงแค่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้น ประเทศไทยติดอยู่ในช่วงรายได้ปานกลางมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี อีกทั้งเรายังคงพึ่งพาต้นทุนและเทคโนโลยีจากต่างประเทศมาโดยตลอด เราจะทำอย่างไรให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นประเทศรายได้สูง และสามารถยืนได้ด้วยขาของตัวเอง หรือถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนต้องก้าวไปอีกขั้น ก้าวไปสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ แล้วประเทศไทย สี่จุดศูนย์ จะเป็นอย่างไร ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจแบบเดิมไปสู่การเป็นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ต้องเปลี่ยนจากเดิมที่ทำมากได้น้อย เป็นทำน้อยได้มาก เปลี่ยนรูปแบบของ สี่ องค์ประกอบเดิมที่มีอยู่ ใส่นวัตกรรมความรู้และความคิดสร้างสรรค์เพิ่มลงไป จากการเกษตรแบบดั้งเดิม ไปสู่การเกษตรสมัยใหม่ที่เน้นการบริหารจัดการและเทคโนโลยี เอส เอ็ม อี เดิมที่รัฐต้องให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาไปสู่การเป็น Smart Enterprise และ Startups ที่มีศักยภาพสูง เปลี่ยนจากภาคบริการที่มีมูลค่าค่อนข้างต่ำไปสู่การเป็น High Value Service และอีกองค์ประกอบสำคัญคือการเปลี่ยนจากแรงงานทักษะต่ำไปสู่แรงงานที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ หรือ Reform in Action ผลักดันการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจ การปฏิรูปการวิจัย การพัฒนา และการปฏิรูปการศึกษาไปพร้อมๆกัน ด้วยการใช้ความได้เปรียบของประเทศเราที่มีอยู่แล้ว สอง ด้านคือ ความหลากหลายทางชีวภาพ และความหลากหลายเชิงวัฒนธรรม โดยต้องเริ่มจากสิ่งที่เรามี เพิ่มการบริหารจัดการและเทคโนโลยีเข้าไป ซึ่งอุตสาหกรรมหลักหรือสิ่งที่เรามีได้แก่ หนึ่ง กลุ่มอาหาร เกษตร สอง กลุ่มสาธารณสุข สุขภาพ สาม กลุ่มหุ่นยนต์อัจฉริยะ สี่ กลุ่มดิจิตอลเทคโนโลยี ห้า กลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์วัฒนธรรมให้เป็น หนึ่ง กลุ่มอาหารเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ สอง กลุ่มสาธารณสุข สุขภาพ และเทคโนโลยีการแพทย์ สาม กลุ่มหุ่นยนต์อัจฉริยะและระบบเครื่องกลอิเล็กทรอนิกส์ควบคุม สี่ กลุ่มดิจิตอลเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อ ห้า กลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ วัฒนธรรม และบริการที่มีมูลค่าสูง ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราจะสร้างโอกาสทางการตลาดของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ โดยนำเอานวัตกรรมเข้ามาผนวกร่วมกับ ห้า อุตสาหกรรมหลักของเรา หนึ่ง กลุ่มอาหาร เกษตร และเทคโนโลยีชีวภาพ ได้แก่ ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก และอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ บริการจัดส่งอาหาร สอง กลุ่มสาธารณสุข สุขภาพ และเทคโนโลยีการแพทย์ การพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อดูแลผู้สูงอายุที่บ้าน สาม กลุ่มหุ่นยนต์อัจฉริยะ และระบบเครื่องกลอิเล็กทรอนิกส์ควบคุม ได้แก่ หุ่นยนต์ช่วยเหลือผู้สูงอายุ สี่ กลุ่มดิจิตอลเทคโนโลยี และอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อ ออกแบบระบบอินเทอร์เน็ตสำหรับผู้สูงอายุที่ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อน ห้า กลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ วัฒนธรรม และบริการที่มีมูลค่าสูง โปรแกรมการท่องเที่ยวเพื่อกลุ่มผู้สูงอายุ พูดง่ายๆ นโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ก็คือ การนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพัฒนาให้ตรงจุดเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยไปสู่เป้าหมาย แล้วเราจะนำนวัตกรรมความรู้มาจากไหน และจะมีใครช่วยเราได้บ้าง ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เป็นการเชื่อมโยงเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่อยู่ไกลตัว ซึ่งถูกเก็บไว้ในมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยต่างๆ โดยนำออกมาพัฒนาสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ร่วมกับภาคเอกชน ภาคการเงิน การธนาคาร ใช้พลังของประชารัฐ โดยมีภาครัฐเป็นตัวสนับสนุน เริ่มพัฒนาจากตนเอง แล้วจึงต่อยอดเครือข่ายความร่วมมือจากต่างประเทศ เหมือนกับบันไดสามขั้น ของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การพึ่งพาตนเอง พึ่งพากันเอง และรวมกันเป็นกลุ่มอย่างมีพลัง เรากำลังเริ่มแล้ว คุณเริ่มหรือยัง